มีเวลาหนึ่งวันในลอนดอนนะครับ เราจะไปสนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้กี่สนามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับ เป็นสนามแรกเลยนี่ครับ สองโมงสิบเก้านาทีอยู่หน้าสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อที่เวสต์แฮมนะครับ เวลามีจำกัด ไปเลย ตอนนี้สามโมงสิบเก้านาทีนะครับ อยู่ที่ห้างเวสต์ฟิลด์สตาฟฟอร์ด เดินทะลุห้างมาก็จะเป็นสนามบอลเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลมแรงมาก สามโมงยี่สิบห้านาทีถึงสนามเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่ครับเวสต์แฮม วันนี้ผมจะพามาดูแค่แบบรอบๆสนามนะครับ มาถ่ายรูปแล้วก็ไป เพราะภารกิจวันนี้คือ หนึ่งวันเราจะไปได้กี่สนามแค่นั้นพอ ส่วนถ้าใครอยากให้ไปทัวร์ stadium พาไปดูเมกาสโตร์ก็คอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปในคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เหนื่อยแล้วครับ วันนี้เดินเยอะ ข้างหลังผมก็จะเป็นแบบขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ แล้วก็สไลด์อีสานลงมานะครับ สไลด์อะไรวะ สไลเดอร์แฮ่เล่นเองจบเองครับ ไม่มีอะไร
จะบ้าหรือไง
ด้านหลังผมนี่เป็นเมกาสโตร์ของเวสต์แฮมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสนามอื่นกันต่อเลยนะครับ เวลามีจำกัด อย่าลืมนะครับ ว่าวันนี้เวลามีจำกัด ไป ไปกันต่อนี่นะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่ง ผมอยู่ที่หน้าสนามฟูลแลมแล้วนะครับ คาเวนคอตเทจ นี่ครับ สนามฟูลแลม สนามเก่าแก่ของอังกฤษเลยนะครับ ฟูลแลมฟุตบอลครับ ทุกคนเห็นประตูไหมครับ ประตูทางเข้านี่ โคตรคลาสสิกอะครับ และมีคนอยู่ข้างในด้วยพัน บี แอล ประตูทางเข้า ตอนนี้เมกาสโตร์ปิดแล้วนะครับ เมกาสโตร์ฟูลแลมเนี่ย วันจันทร์ถึงเสาร์สิบโมงถึงห้าโมง วันอาทิตย์สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมง เดี๋ยวเราจะไปเชลซีกันต่อ ต้องทำเวลา เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายฟูลแลม ระหว่างทางไปสนามเชลซีนะครับ จากฟูลแลมไปเชลซี เราก็ต้องเดินผ่าน park นี้ไป park เนี่ยครับ เพื่อที่จะไปต่อรถ ไปสนามเชลซีนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถเพื่อที่จะไปเชลซีแล้วนะ ตอนนี้อยู่บนรถเมล์แล้วนะครับ เมื่อกี้โชว์บัตรให้เขาดู นี่ครับ one day trip ตั๋ว one day trip นะครับ สิบห้าปอนด์เก้าสิบ ใช้ ทั่วลอนดอนครับ ไปไหนก็ไปได้หมดเลย โซนหนึ่งถึงโซนหก อีกไม่กี่ป้ายเราก็จะถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วนะครับ ตอนนี้ดูเวลาก่อนลืมเวลาครับ หกโมงสิบหกนาทีนะครับ อยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นัดต่อไปของเชลซีเจอ เซอร์เวตทีมอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักครับ นี่เราจะเข้าไปแล้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ โอเคครับ ตอนนี้ภารกิจยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้า station อาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้กำลังเดินมาที่สนามอาร์เซนอล ไปกันเลย ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งเลยนะครับ ทุ่มครึ่งที่อังกฤษยังไม่มืดนะครับ เห็นไหมครับ จะมืดประมาณสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มอ่ะ ก็อยู่หน้า station อาร์เซนอลนะครับ กำลังเดินไปที่สนาม จาก station ไปสนามก็เดินประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วครับ โอเค เดี๋ยว ก่อนจะถึงสนามอาร์เซนอลเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู สนามเก่าของอาร์เซนอลนะครับ เป็น ไฮบิวรี่ ที่เขาเรียกว่าไฮบิวรี่ไฮบิวรี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่นะ นี่ ไฮบิวรี่ ไฮบิวรี่สเตเดียม ไปต่อ ไปต่อครับ ยังไม่จบ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ ผมอยู่ที่สนาม อาร์เซนอลครับ นี่ครับ วันนี้ก็ จบภารกิจครับ หนึ่งวันในลอนดอน ไม่ใช่หนึ่งวันสิครับ ครึ่งวันในลอนดอน ไปได้กี่สนามครับ วันนี้ผมก็ไปได้กี่สนามนะนับก่อนนะ สนามแรกสเปอร์หนึ่งสเปอร์สองเวสต์แฮม สามฟูลแลม เชลซี ไฮบิวรี่ อาร์เซนอล เจ็ดสนามครับวันนี้ ถือว่าไม่เร็วนะครับ ถ้าออกแต่เช้าน่าจะครบครับ ที่ขาดก็มี มีคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ด เวมบี้ แล้วก็ อีก มีอีกครับจำไม่ได้แล้ว ก็มีควีนพาร์คเรนเจอร์ ก็แค่นี้แหละครับ กลับบ้านสิครับ รออะไร ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ผมนะครับ ไป วันนี้ก็ต้องมาไปก่อน อะไรวะ ลาไปก่อนแฮะ อะไรก็มีความเล่นอยู่คนเดียว
มึงบ้าหรือเปล่า
บ๊ายบายครับ จาก station อาร์เซนอลนะครับก็เดินตรงมา อาร์เซนอลฟุตบอลครับ ไฮบิวรี่สเตเดียม เขาบอกว่าข้างในเป็นสวนสาธารณะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ ตรงที่ผมยืนเนี่ยนะครับ เป็น สนามไฮบิวรี่สเตเดียม เป็นสนามเก่าของอาร์เซนอลนะครับ ตอนเข้ามาประตูมันเปิดไง ตอนออกประตูมันล็อก งานเข้าแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีออกกัน